สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงรายปีของราศีกรกฎนะคะ คนกรกฎก็คือคนที่เกิดอยู่ช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ลัคนากรกฎนะคะ คลิปนี้ดูดวงรายปีเนาะ เป็นทั้งปีของปี หกสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมั่งเนาะ ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเนาะ อ่ะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ ราชาดาบนั่งอยู่ในตำแหน่งของตัวคุณ แล้วอัศวินดาบห่อม้ามาติดๆเลยนะ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของตัวคุณนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของอัศวินดาบเนี่ยเป็นตำแหน่งของของสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจ สิ่งที่แอบคิดอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นปี หกสี่ นี้ คนกรกฎ จะมีเกณฑ์ที่จะเผชิญกับ คือ อ่า สอง สองคนเนี้ยเป็นคนที่ ซีเรียส เป็นคนจริงจัง เป็นคนขึงขัง เป็นคน คือ มีความจริงจัง มีความ มุมานะเกินขีดคนธรรมดาน่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นปีที่คุณจะจะมีความเครียดหน่อยเนาะ จะเผชิญความเครียดนะคะ ความเครียดนั้นมาทั้งจากตัวคุณน่ะ สร้างขึ้นมาเองนะ เครียดจากตัวเองแล้วก็ จากคนรอบข้างนะ โดยเฉพาะ คนที่เป็นคนรอบข้างที่เป็นประเภทที่อยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าคุณน่ะ มีอำนาจเหนือกว่าอาวุโสกว่าอย่างเงี้ยนะ วันปีเนี้ยแม่หมอ บอกเลยว่าให้คุณเตรียม ช็อกโกแลตไว้เยอะๆ อุ้ยเกี่ยวอะไรกับช็อกโกแลต เขาบอกว่าช็อกโกแลตอ่ะมันจะช่วยได้นะ ทำให้อารมณ์ดีขึ้น เพราะฉะนั้นปีนี้ต้องใช้ช็อกโกแลตเยอะหน่อยตุนไว้เลยนะ เพราะว่าเกณฑ์ความเครียดเนี่ยมาแน่นอนนะคะ ไพ่ราชาดาบ อัศวินดาบนะคะ สองตัวนี้อย่างที่บอกอ่ะ ขึ้นชื่อเรื่องของความเข้มงวด ความเอาจริงเอาจังนะคะ ความกดดัน เพราะฉะนั้นเขาจับมือกัน ปีนี้ ต้องเตรียมตั้งสติเนาะ แล้วไพ่ Hermit อ่ะ อยู่ตำแหน่งของ การแก้ปัญหาของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ปีนี้ต้องต้องตั้งสติ ต้องเตรียมใจกับความกดดันที่จะมีเข้ามานะ หลายๆเรื่องปีนี้ไม่ง่ายเลยสำ- สำหรับคนกรกฎเนาะ โดยเฉพาะเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะ Emperor แล้ว Emperor เนี่ยอยู่กับ Hangman พอดีเลยนะคะ มันเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจเจ้านาย ผู้ที่อาวุโสกว่าอย่างเงี้ยนะมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาเกิดแรงกดดันหรือมีสถานการณ์ที่มันมันชวนอึดอัดที่บุคคลเหล่านี้เป็นชนวนเหตุเป็นคนสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้น คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบกับเรื่องหรือสถานการณ์ที่คุณมีความรู้สึกว่าเนี่ยจากสองตัวเนี่ยนะ มีความรู้สึกว่าเออมันเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรแบบคือมันขัดกับความรู้สึกของคุณน่ะมันฝืนความรู้สึกบางทีฝืนมโนธรรมด้วยนะคะแต่ด้วยความที่เขามีอำนาจเหนือกว่าเขาใหญ่กว่าเพราะฉะนั้น คือทำอะไรมากไม่ได้แฮงแมนบอกว่าคือต้องยอมอะทำอะไรมากไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้น ปีนี้ต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้ความนิ่งนะ ระดับฤาษีเนี่ยต้องใช้ความนิ่ง ใช้การรอคอยโอกาสนะคะยังไม่ใช่ทีของเรานะคุณต้องรอเป็นคุณต้องเย็นนะปีนี้ต้องเย็นถ้ามีเรื่องมาแล้วคุณสวนกลับปุ๊บเนี่ย ปัญหาเกิดแน่ และมันไม่เป็นผลดีกับคุณด้วยนะเพราะฉะนั้น แฮงแมนบอกว่าคุณต้องรอโอกาสนะคือมันอาจจะฝืนใจหน่อยแต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำนะคะ ปีนี้ ต้องยอมงอ ดีกว่าให้มันหักนะเคยได้ยินแต่คำที่เขาบอกว่ายอมหักไม่ยอมงอใช่ไหมไม่ใช่ปีเนี้ยใช้ไม่ได้ ปีเนี้ยต้องยอมให้มันงอคือเราต้องงอก่อนดีกว่าที่จะให้มันหักอ่ะ อัน ต้องเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงต้องเลี่ยงการ ตอบโต้โดยตรงนะคะ มีแต่จะส่งผลเสียนะถ้าเราตอบโต้โดยตรงนะอ่ะอันสิ่งที่ต้องระวังก็คือการเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจเจ้านายผู้อาวุโสเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งปีนี้แม่หมอให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเรื่องอะไรคุณจะเจอสสนี่สสไม่ดียังไงแม่หมอสสคือคนพวกเนี้ยสสสแรกคือพวกเสี่ยม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะเจอพวกเสี่ยมอีกสหนึ่งต้องขอโทษนะพูดไม่เพราะ พวกชอบเสือกอ่ะนะเจอสสปีนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเกณฑ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจอแน่ <laughs> ชาวกรกฎเจอสสเสี่ยมและเสือกนะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนในลักษณะที่มันเจ้ากี้เจ้าการ พวกที่ชอบ ชอบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วคือตัวเองทำอะไรถูกหมดอ่ะคนอื่นที่ทำผิดไปจากตัวเองเนี่ยคือผิดอ่ะ นั่นเป็นพวกชอบชอบโชว์เหนือชอบโชว์พาวชอบเข้าไปจัดการชีวิตคนอื่นคุณเจอแน่ปีหกสี่นี้นะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าเจอคนเหล่านี้ คือต้องปล่อยนะ อย่าไปทำอะไรเขาปล่อยเขาไปนะคะไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องให้ราคาอย่าไปให้ราคาคนพวกนี้นะอย่าไป take action อะไรต่ออย่าไปตอบโต้อะไรเลี่ยงได้เลี่ยงนะปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแหละคนพวกนี้ คือ เขามีปมในชีวิตของเขาอยู่แล้วอะบางทีมันมันมันเข้าใจยากแก้ไม่ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคือต้องปล่อยนะ เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะสอสอนะ อ่ะมาดูเรื่องที่ดีกันมั่ง สิ่งที่ดีโอ้มีเยอะนี่ Magician นะคะ Magician หนึ่งถ้วยแล้วไพ่จบเรานี่คือสามถ้วยนะ สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆจะมีเข้ามาในปีหกสี่นี้การที่ชาวกรกฎจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีคนนำโอกาสเข้ามาให้มีคนมาชวนตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของคน คนรู้จัก ตำแหน่งของเพื่อนนะคะคนในวงสังคมที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยเขาจะนำโอกาส นำสิ่งที่ดีมาให้นะบางทีมีคนมาชวนอะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เข้าร่วม สังคมใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกลุ่มคนใหม่ๆแถมเป็นกลุ่มที่ดีด้วยนะ มีโอกาสที่จะได้รู้จักได้ร่วมงานได้เพื่อนใหม่ได้มิตรภาพใหม่ๆอย่างนี้เนาะ ได้คนช่วยเหลือสนับสนุนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีจากเพื่อน จากกลุ่มของคนรู้จักนะคะความสำเร็จเนี่ยมาจากมาจากกลุ่มเพื่อนจาก จากกลุ่มของคนรู้จักมาจาก connection ที่ที่เราจะมีมาในปีหกสี่นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นสะพาน นำคุณ ไปหาโอกาสเป็นสะพานนำคุณไปหาความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นปีหกสี่นี้ โปรด ให้ความสำคัญกับ connection ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะ connection เหล่านี้จะนำความสำเร็จ นำโอกาสแล้วก็นำเงินมาให้คุณนะเป็นปีของการสร้าง connection ดีๆเป็นปีของการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะมีสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา อ่ะ ข่าวดีปีนี้ อืม ไพ่ Hermit เนาะตัวเนี้ยจะเน้นไปทาง สายวิชาการนะคะถ้าใครอยู่สายวิชาการการเรียน นิสิตนักศึกษาอย่างเงี้ยก็จะเป็นปีที่ค่อนข้างดีนะคะเป็นปีที่เหมาะกับการเรียนรู้ เป็นปีที่เหมาะกับการทำงานที่เน้นไปทางทางด้านวิชาการนะคะใครที่มีแผนที่จะจะเริ่มต้นงานใหม่จะทำโปรเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคุณจะเจอหุ้นส่วนเจอทีมงานนะคะมีทีมงานมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีมีมิตรภาพที่ดีนะคะ อ่ะสิ่งที่ต้องระวังก็คือตำแหน่งของสี่ดาบนี้เนาะสี่ดาบอยู่ในตำแหน่งของบริวารลูกหลานนะลูกน้องนะสำหรับคนที่เป็นเจ้านายนะ ตำแหน่งเนี้ยเป็นปัญหาจะมีปัญหากวนใจมาจากกลุ่มคนเหล่านี้นะคะมาจากลูกน้องบริวารของเราเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ย ความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้นได้หรือแม้แต่การ การเจ็บป่วยของลูกหลานบริวารนะก็จะนำปัญหามาให้นะคะอีกตำแหน่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือตำแหน่งของแฮงแมนนะคะแฮงแมนเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เป็น ตำแหน่งของของพ่อเราหรือญาติที่เป็นเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้ชายอย่างนี้นะ ให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยของพ่อหรือของญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะปีนี้ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษเนาะโดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะพวกโรค โรคความดันโรคเบาหวานอย่างเงี้ยนะในลักษณะห้อยหัวเนี่ยคือความดันแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยคือต้องดูแลกันเป็นพิเศษนะ อ่ะไปดูเรื่องของการเงิน การเงิน โอ้ราชาดาบนี่คือ แล้วมีสี่เหรียญอีกสองอันนี้คือต้องบอกว่าคุณต้องเตรียมเตรียมตัววางแผนการเงินให้ให้รอบคอบอ่ะ ให้ถี่ถ้วนอ่ะ ต้องมีวินัยในการใช้เงินนะปีหกสี่เนี่ยนะ ถ้า เผลอใจคือมันจะมีตำแหน่งเผลอใจอยู่นะ <laughs> ตำแหน่งเผลอใจคืออะไร Emperor นี่ไงกับ Magician นี่ไงคือสองคนนี้คือเขาจะ มีสภาวะการใช้เงินค่อนข้างคล่องอ่ะนะ งั้นถ้าใช้เงินสำราญมันจะเจอช่วงการเงินลำเค็ญแน่นอนนะในปีนี้มันมีไพ่ลำเค็ญอยู่นะคะงั้นไพ่ Emperor เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเยอะแล้วมี Hangman เข้ามาวอลแวร์อยู่ข้างๆเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นมีเรื่องต้องใช้บางทีเป็นเงินก้อนอะนะคะมีเกณฑ์ที่ต้องใช้เงินก้อนแล้วเป็นเรื่องที่มัน Hangman นี่คือเลี่ยงไม่ได้นะ แล้ว Hangman จะเป็นลักษณะที่ เอ่อ เป็น ยาวนานยืดเยื้อเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะที่อาจจะต้องใช้เงินก้อนแล้ว นาน เออเป็นไปได้ว่า อาจจะ บางคนผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างนี้นะได้ได้มันแก้เคล็ดเลย <laughs> ผ่อนรถผ่อนบ้านไว้เลยนะเพราะมันมีเกณฑ์จะที่จะต้องใช้เงินก้อนแล้วเป็นระยะเวลายาวนานน่ะนะคะเพราะฉะนั้นคุณผ่อนบ้านผ่อนรถไปเลยเพราะคุณมีเกณฑ์ได้ข้าวได้ของอยู่เนี่ยนะ งั้นแก้เคล็ดเลย ถอยรถเลยเรานะได้ได้ อ่ะ ทีนี้อันนี้คือรายจ่ายนะ ทีนี้ไปดูรายรับมั่ง รายรับคุณมีเกณฑ์ของรายรับใหม่ๆนะ มีกระแสการเงินใหม่ๆไหลเข้ามานะ มีช่องทางของการหารายได้ใหม่ๆนะคะ มีช่องทางทำเงินเพิ่มขึ้นนะ บางทีเพื่อนนะ คนรู้จักนำช่องทางใหม่ๆ นำโอกาสของการทำเงินมาให้ มีเกณฑ์ได้ข้าวได้ของอย่างที่บอกอะ อย่าลืมไปถอยรถนะ ใครที่พอจะ support ได้นะ ถอยรถไว้เลย ถอยบ้านไว้เลยนะ แก้เคล็ด อ่ะ ไหนๆก็จะเสียเงินแล้วมันต้องได้ของกลับมา อ่ะ ไปดูเรื่องของความรัก ความรักคนโสด อ่ะ เอาดูคนไม่โสดกัน คนไม่โสด ไพ่ตำแหน่งของคู่ครองคุณอ่ะ เป็นสี่ สี่เหรียญ สี่เหรียญเนี่ยมันจะนี่หอบไปเลยนะ จะเป็นลักษณะของการหวง การที่คือทุกอย่างจะต้องเนี่ยอยู่ใต้ฝ่าเท้าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นปีนี้มีเกณฑ์ของการหึงหวง การตามจิก การ อืม เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ คือก็อย่างที่ว่าแหละ ถ้าไม่รักจะหึงไหม เออ มันก็ใช่นะ แต่ว่าถ้ามากไปมันก็ไม่ดี มันไม่งาม เพราะฉะนั้นเอาให้มันพอเหมาะพอน่ารักนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ของการหึงหวงกันเกิดขึ้นน่ะ ปีนี้ก็ความรักเรื่องของความรักเนี่ย ประคับประคองไปก่อนนะ ไพ่บอกว่าคือถ้าคู่ไหนอยู่ห่างกันน่ะ จะ จะให้ผลดีนะปีเนี้ย อยู่ห่างกันจะดี อยู่ใกล้กันนี่ชวนทะเลาะกันจังๆนะ งั้นใครที่ได้อาจจะทำงานอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ย เออ ก็จะดีนะ จะดี จะ ก็จะคิดถึงกันน่ะ จะไม่มีปัญหาจุกจิก อยู่ใกล้กันนี่จุกจิกแล้วชวนทะเลาะนะ คนมีครอบครัวแล้วก็อาจจะไม่สวีทแหววสักเท่าไหร่นะ ปีนี้บางคู่ก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของการทำมาหากิน การหาเงินหาทองสร้าง สร้างฐานะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร เป็นปีที่คุณจะโฟกัสไปที่ ที่การงานอาชีพมากกว่านะคะ คนโสดเป็นไง คนโสด อุ้ย มีคนมาแอบชอบหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย มีคนเอา เอาถ้วยมาให้ ถ้วยก็คือความรัก ความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยเป็นตำแหน่งของคน คนรอบข้าง คนรู้จัก เพราะฉะนั้นคนโสดก็มีเกณฑ์ของเรื่องของความรักเข้ามาพัวพันอยู่นะ มีเรื่องของรักๆใคร่ๆเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ปีนี้มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชอบนะ มีคนมารัก ก็ดูกันดีๆกันละกันนะคะ เพราะว่ามันมี มันมีไพ่ตำแหน่งเสียอยู่ แต่ แต่ก็มีคนเข้ามาให้เลือกนะ คือไม่แน่ใจว่าคุณไปชอบเขาหรือเขามาชอบคุณ ดูจากไพ่อะเขาจะมาชอบคุณแหละนะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชอบมารักนะ อ่ะ ทริคสำหรับปีนี้ใส่หมายเหตุไว้นิดหนึ่ง หมายเหตุสำหรับปีนี้ เนื่องจากว่ามีไพ่ Hermit กับ Magician มานะในสำรับนะในไพ่ของเรา เพราะฉะนั้นสองใบนี้ถ้ามาเนี่ย มันจะมีทริคอยู่นิดนึง เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยให้ชีวิตราบรื่นนะในปีหกสี่ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะ สิ่งที่ควรจะทำนะคะ ถ้ามีโอกาสก็คือให้ไปไหว้พระขอพร เคารพสักการะจะเป็นพระพุทธรูป องค์ไหนก็ได้ที่เราเคารพนะ ที่เราเคารพบูชาอยู่แล้วนะ หาโอกาสไปไหว้พระไปขอพรจากท่าน ไปตั้งจิตอธิษฐานนะ ขอให้ ปีหกสี่เนี้ยเป็นปีที่ราบรื่น อยากได้อะไรขอจากท่านนะคะ เป็นการเสริมกำลังใจให้กำลังใจนะ อันนี้เป็นทริคสำหรับคนกรกฎในปี ปีหกสี่นะ เพราะฉะนั้นเอาทางพระเข้าช่วยนะ จะได้ชีวิตราบรื่นดีงามนะ ก็ขอให้ปีหกสี่เป็นปีที่ดีงามสำหรับคนกรกฎนะคะ ขอให้เป็นปีที่มีการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิต เป็นปีที่มีปัญหาอุปสรรคน้อยที่สุดนะคะ หรือไม่มีเลยยิ่งดี เป็นปีที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดอยากทำอะไรก็ขอให้ได้ทำ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ อ่ะ น่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของคนกรกฎในปีหกสี่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะทำคลิป อ่า คลิปเป็นรายเดือนแต่ละเดือนให้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูในรายละเอียดว่าแต่ละเดือนเป็นยังไงมั่ง อันนี้เป็นภาพสโคปใหญ่นะคะ ในปีหกสี่นะ อ่า สำหรับท่านที่ ลงเข้ามาฟัง <laughs> นี่ต้องใช้ลงเข้ามาฟังนะ ก็ถ้ายังไม่กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ ขอความกรุณาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กัน แม่หมอจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะคะ เผื่อว่าวันหลังอยากจะฟังเนี่ย ก็จะได้หากันเจอนะคะ Subscribe ไว้เลยเนาะ นะคะ จะได้หากันเจอนะ แล้วแม่หมอก็จะได้ ทำคลิปใหม่ๆออกมา คุณก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ก็สำหรับแฟนๆที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่ สนับสนุนกันด้วยดีเสมอมาเนาะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ อ่า เดี๋ยวเราเจอกันอีกที คลิปรายเดือนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ